สวัสดีเที่ยงนี้ทุกคนแน่นี่ มาที่หน้านักเดียวแล้วนี่ ว่า หลังจากที่เราไอ้ ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์แมคโครไหม วันนี้เราก็ทุกมาลงที่น่านมา มาตรวจสอบมาตรวจเช็ค เดี๋ยวก็จะจะมีการขุดกัน ว่ามันจะไอ้แรงดีไหมกับเครื่องยนต์ตัวนี้ เนาะ เอ่อช่างซ้อกำลังยืนอยู่บนตัวรถพอดีเลย เอ่อ ว่าเบอร์ยังรอเสร็จแล้วมาวันนี้อ๋อวันนี้เสร็จแล้วครับผมเนี่ยผมขึ้นมาตรวจเช็คดูว่ามัน ตรงไหนผิดพลาดอะไรไหม โอเคเลยผมทุกอย่างเข้าอันมาแหละเข้าล็อกเข้าอันมาแหละ สวยนะไอ้เครื่องตัวไม้นี่นะ อยู่แน่นร้อย เครื่องวิฮุกเลยอ่ะ สุดยอด เอาเดี๋ยวก็ให้คนขับลองเทสดูว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้คนขับก็ไว้ลองเทสกันดู แรงให้สุดไปเลยก่อนครับ แรงให้ถึงขีดสุดไปเลย แรงร้อยนะหลอบมาร้อยนะ อืม แรงร้อยจริงไงเครื่องอบรบนี่ ดอดเลือนจริงหยาดเลย แรงร้อยจริง ฟาดเลย ฟาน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 